วันเดียวไม่รู้มาเซ็งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
ไม่พอใจมึงแล้วไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่พอใจมึงกันเลยมึงเป็นที่เลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำดำหีมาแล้วมึงกับแม่ไม่เด็กหีแม่ไม่ใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็น
ไอ้สัตว์ แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing คนละไอ้สัตว์เสียงมึงอ่ะสัตว์อย่างคนกระหาย แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ
คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้ละไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหี้ยควาย